Why so serious? Get your crayon, get your crayon, get your cray, get your crayon, get your crayon, get your crayon, get your cray, get your. Why so serious? Come on, girl, come on, boy, come on, come on, get your crayon, crayon. Come on, girl, come, come on, boy, come on, come on, get your crayon, crayon. 머리, 어깨, 무릎, 발, swag. Why so serious?
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เอ่อจะบอกว่าริมน้ำก็ริมน้ำนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนน่าเที่ยวดีเหมือนกัน
ศาลเจ้า
ศาลเจ้านะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดินข้างในกันดีกว่า รอเพื่อนแป๊บนึง
เหนื่อยแต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อ เชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอเอาใจ มาแลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีกเท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงง่ายจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น แต่ ใจของเธอ รักใครบางคนอยู่ หรือว่ายังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย แต่ขอให้ไม่มีเธอ เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงง่ายจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงไงจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน จะรักเธอไปทุกวัน
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะตากสินนะครับ เราจะไปลอยโคมกันไปลอยโคมกันดีกว่าพวกเรา
ลอยโคมที่ไหนครับ
ลอยโคมบนฟ้า
ลอยในน้ำไม่ได้
ทำไมต้องลอยบนฟ้า
ลอยในน้ำเดี๋ยวมันเปียก
เดี๋ยวเปียก
เออ ต้องลอยบนฟ้าไง
นู่นนู่นฟ้านู่นเห็นเปล่าดู
ขี้เหร่ที่สุด ทำขี้เหร่ที่สุดเลย
ที่เหลวอะ
แบงค์ชอบพูดจริง
เขาพูดเล่นทำไมเขิน
แต่ ทนมาก
ทั้งวัน
ปล่อยให้ถ่าย
<laughs>
วันนี้เราจะมาลอยโคมกันตรงนี้เลยแล้วกัน
จับโยน
ตรงนี้เลยกำลังสวยงามเลย ลอยโคมไง
อะไรเหรอ ก็ลอยโคมใช่ป่ะ เออลอยโคมลอยโคม
ลอยโคม
ไปลอยโคมกัน ลอยโคมริมน้ำลอยขึ้นฟ้าไม่ได้ลอยใส่น้ำนะ
ลอยลุงไปความ
สวัสดีครับ วันนี้มาปล่อยโคม ปล่อยโคมปล่อยโคม รู้จักปล่อยโคมอะโคมอะโคมอะ นั่นมันโดม โคม
โคมที่ร้องเพลง
โคมมาแข่งกูดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง คนจะส่งให้เราสุขใจ คนจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอ้ย เสียเสีย
迫る
คนบ้าไอ้เหี้ย
地獄の軍団我らを狙う黒い影世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシンライダーライダー仮面ライダー仮面ライダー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 仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。